คู่นี้นะครับจะเป็นมวย คู่นี้น่าจะสนุกนะครับเพราะว่ามีคนดังลงมาต่อยด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมใส่เองโอ้ฟันยางใครบ้างเขาไม่รู้อยู่ที่มืออะ
โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวขอสอบถามทางด้านขวามือนะครับชื่ออะไรครับ น้องเวฟนะครับอยู่ที่ไหนเอ่ย มาจากดีแคทลอนนะครับและทางด้านซ้ายมือนะครับ
กอฟฟี่ครับมาจากกำแพงเพชรครับผม
นี่กอฟฟี่มาจากกำแพงเพชรมาไกลเลยอันนี้ อันนี้มาเยือนเจ้าถิ่นนะครับดูดิเจ้าถิ่นเนี่ย เจ้าถิ่นนี้จะต้อนรับอบอุ่นหรือเปล่านะครับหรือว่าทางกำแพงเพชรเนี่ยจะเอาของฝากของฝากหนักหน่วงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเชิญนักสู้ใส่ดวงที่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ คู่นี้กติกาสากลนะครับมีใส่รองเท้านะครับเดี๋ยวจะผิดพลาดไปคู่นี้มีเตะด้วย กรรมการดูแทบไม่ทันเลย นะครับคุณกอฟปี้นี่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นยูทูบเบอร์คนดังด้วยนะครับอ่ะมาดูนะครับกติกาสากลนะครับน้ำใจนักกีฬาเชิญเข้ามุมนะครับ สู้พร้อมนะครับพร้อมนะครับ ชก เออ กำแพงเพชรเอาของฝากมาเลยต้นยกเลย ยังไง นี่ นี่เป็นยังไงครับเจ้าถิ่นภูเก็ตนะครับมาต้อนรับมวยไม่ว่าซ้ายขวาโอ้ เดี๋ยวมีรับก็จะไปลอยหน้าลอยตาอย่างนั้นไม่เอานะ นี่ มาแล้ว โอ้คุณนี้ก็มันมันอีกคู่หนึ่งครับ ระหว่างเจ้าถิ่นนะครับกับผู้มาเยือนนะครับกำแพงเพชร ว้าวครับมีของเกมนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย ระวังตัวด้วยนะครับ อ้าวโอ้พี่ก็กลับมาแล้ว เออรับแรงการในคนละชุดไป เอาไหวเลย นี่นะ อบอุ่นนะครับ นี่กำแพงเพชรไม่มีของฝากมาฝากเลยตัดสินสอง เอาเอาเร็วกันที เอาครับชก
สองนาทีผ่าน
วัดเดียว วัดเดียววัดเดียวเอาโดนท้องโดนบนโดนล่างโดนบน เอาโดนบนครับโอ้ยเกี่ยวไปเกี่ยวมาครับ วัดเดียวมาก เฮ้ยมีทีลบแล้วมีทีลบแล้ว คู่นี้สู้กันเนี่ยต่อยไม่หยุดเลยแล้วเอามา ช่วงต้นยกนะครับกอฟฟี่นั้นมีพลาดโดนมา
สิบวินาทีสุดท้าย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดมาขอโทษขอโพยกันนะครับขอโทษขอโพยกันนะครับต่อยเสร็จแล้วก็เป็นมิตรภาพกันนะครับ
อ่ะ เป็นไงกอฟฟี่พลังบอกที่ไง
โอ้
นี่ใครดูช่องกอฟฟี่ Channel ครับ คอนเทนต์โดดบอกที่นะผมไปทำดูได้นะผม
หาคู่ชกด้วยนะ
ฮะ
หาคู่ชกด้วย
ชกอะไร
ชกมวยนะบอกพี่
ไอ้สัตว์ไปต่อยคนเดียว โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมมาคู่ต่อไปมาเลย